ถ้าใครกำลังมองหาหูฟังครอบหัวพร้อมไมค์ในตัวคุณภาพดีและราคาถูกจับต้องได้นะฮะ วันนี้ผมก็มีหูฟังตัวหนึ่งมานำเสนอทุกคนนะฮะ วันนี้ผมมากับ Plextone G แปดร้อย Mark ทู นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Plextone ด้วยนะครับ ที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้เรารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะตัวกล่องและจุดเด่นกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากตัวกล่องกันเลยนะครับ ตัวกล่องจะมีขนาดใหญ่สีเขียวดำนะครับ ตัวหน้ากล่องก็จะมีโลโก้ Plextone และรูปหูฟังนะครับ พร้อมจุดเด่นที่ระบุไว้นะครับ ว่าหูฟังตัวนี้มีน้ำหนักที่เบาและสามารถที่จะปิดเปิดไมค์ที่ตัวหูฟังได้นะครับ โอ้โห ของโคตรดี ต่อไปข้างกล่องด้านซ้ายนะครับ ก็จะระบุเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ Xbox One พี เอส ห้า และก็ Nintendo Switch นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้กับหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะครับ ต่อไปมาในส่วนของด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะระบุรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับหูฟังตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของสเปคหูฟังกันนะครับ ตัว driver ลำโพงก็มีขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ สามารถควบคุมเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ในการตอบสนองต่อความถี่นะฮะ ในส่วนของความยาวของสายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ และสุดท้ายน้ำหนักหูฟังหนักเพียงแค่ สองร้อยหกสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเบามากๆเลยนะครับ สิ่งที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ คู่มือการใช้งานสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเปิดดูกันได้นะครับ ต่อมาเป็นใบรับประกันนะครับ กรณีที่อาจเกิดปัญหากับตัวสินค้าที่ตรงตามเงื่อนไขของการรับประกัน แนะนำให้เก็บใบนี้ไว้นะครับ เพราะจะช่วยเราได้ในกรณีนี้นะครับ ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ accessory ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็มีสายแจ็คสำหรับการเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ สุดท้ายหูฟังที่มีมาให้พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ มาดูรูปแบบวัสดุและการใช้งานกันนะครับ ตัวหูฟังก็จะเป็นแบบพลาสติกที่มีพื้นผิวแบบดำด้านนะครับ จับดูแล้วรู้สึกฟินมือดีนะครับ ตัวสายก็จะเป็นแบบสายถักนะครับ ส่วนตัวก้านหูฟังก็จะเป็นยางแบบหนาสามารถงอได้แบบอิสระเลยนะครับ ตัวหูฟังก็สามารถยืดหยุ่นได้ตามการใช้งานกันเลยนะครับ ส่วนฟองน้ำครอบหูและก็ฟองน้ำรองด้านบนก็เป็นแบบหนังนุ่มดีนะครับ ระบบการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ในส่วนของก้านไมค์สามารถที่จะปรับองศาขึ้นลงได้แบบ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ มาในส่วนของการปรับระดับก้านหูฟังนะครับ ก็สามารถที่จะปรับระดับได้ถึง เจ็ด ระดับเลยนะครับ ก็จะเหมาะกับเกมเมอร์ทุกวัยนะครับ มาในส่วนของการปรับระดับเสียงนะครับ ก็จะสามารถที่จะปรับระดับเสียงได้ที่ด้านหลังของหูฟังเลยนะครับ ต่อไปขยับมาใกล้ๆกับจุดปรับระดับเสียงก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมค์ได้นะครับ โอ้โห หูฟังตัวนี้มีฟังก์ชันแบบครบๆเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทดสอบการฟังเพลงและทดสอบไมค์กันนะครับ
Okay.
Test หนึ่ง โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง Plextone G แปดร้อย Mark ทู นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หลังจากฟังเสียงกันแล้วน่าจะตัดสินใจกันได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการเคาะไมค์ให้ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคน
หลังจากที่ผมได้ลองทำการฟังเพลงมานะครับ เสียงที่ได้ฟังมาค่อนข้างที่จะมีมิติเบสนุ่มดีนะครับ ส่วนเสียงที่ได้จากการทดสอบไมค์เสียงก็ค่อนข้างที่จะคมชัดดีนะครับ หูฟัง gaming ที่มีฟังก์ชันดีขนาดนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสายเกมเมอร์และก็สาย cast เกมนะฮะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description คลิปนี้เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็มีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ